สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ดี เอ็ม ซี ทั่วโลกกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกับ DMC News วันนี้วันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังทางสถานีวิทยุชุมชนคนคลองสาม ทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ในขณะนี้ด้วยนะคะ โดยคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารงานบุญย้อนหลังกับ DMC News ได้ค่ะ ทางแฟนเพจ DMC News และส่งข่าวเพื่อการนำเสนอทาง DMC News ได้เช่นเดียวกันที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ที่วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย เตรียมจัดงานถวายสังฆทาน สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีที่ สิบสอง ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ โดยพิธีถวายมหาสังฆทาน สามร้อยยี่สิบสาม วัด ปีที่ สิบสอง ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่จะถึงนี้ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ซึ่งพิธีกรรมจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า มีพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์กว่า หนึ่งร้อย รูป พิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชน จากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ และพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์สำหรับการจัดพิธีถวายสังฆทานในภาคใต้ จัดเป็นประจำทุกเดือนนั้น อันสืบเนื่องมาจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในจังหวัดนราธิวาส ยะลา และปัตตานี จากนั้นเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น จนเป็นเหตุให้พระภิกษุสงฆ์ได้รับอันตราย และมีความยากลำบากในการประกอบกิจกรรมของสงฆ์ และมีความยากลำบากในการประกอบสมณกิจจนบางวัดต้องประกาศออกงดบิณฑบาต ซึ่งส่งผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก โครงการช่วยเหลือพุทธบุตร สองร้อยสามสิบแปด วัด สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้จึงเกิดขึ้น โดยดำริของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และประธานมูลนิธิธรรมกายพร้อมทั้งได้เชิญชวนชาวพุทธทั่วโลกให้มาร่วมสร้างบุญใหญ่และเป็นขวัญกำลังใจเคียงข้างพุทธบุตรทุกรูปในพื้นที่ และในการสืบทอดธำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนในพื้นที่ต่อไป ต่อมาในการจัดงานครั้งที่ ห้า เมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ณ จังหวัดปัตตานี ได้เพิ่มจำนวนวัดที่เข้าร่วมโครงการอีก ยี่สิบแปด วัด รวมเป็น สองร้อยหกสิบหก วัดเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้จัดพิธีถวายสังฆทาน ณ จังหวัดนราธิวาส มีวัดเข้าร่วมเพิ่มอีก ยี่สิบ วัด รวมเป็น สองร้อยแปดสิบหก วัด จนกระทั่งในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ได้เพิ่มจำนวนมากขึ้นเป็น สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ จนมาถึงปัจจุบันนี้พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย ยังคงส่งความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เพื่อหยัดสู้เคียงข้างพุทธบริษัทสี่ต่อไป จนกว่าเหตุการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายนำโดยนายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษย์เข้ากราบนมัสการพระราชธรรมนิเทศณ วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายนำโดยนายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษย์และนางสาวกันนิกาอยู่ศรีรองโฆษกคณะศิษย์เข้ากราบนมัสการพระราชธรรมนิเทศหลวงพ่อพยอมณวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีสื่อมวลชนบางสื่อนำบทสัมภาษณ์ของพระราชธรรมนิเทศไปเผยแพร่และใช้ถ้อยคำพาดหัวรุนแรงจนอาจส่งผลให้ผู้อื่นได้รับข้อมูลที่ไม่ตรงไปตามความเป็นจริงนำไปสู่ความเข้าใจผิดและสร้างความเสื่อมเสียต่อพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายจึงได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐานป้องกันไม่ให้เกิดการเข้าใจผิดและสร้างความแตกแยกในหมู่ชาวพุทธด้วยกันโดยพระราชธรรมนิเทศได้กล่าวถึงกรณีข้างต้นว่าข้อมูลที่ท่านได้รับอาจไม่ครบถ้วนและการนำเสนอของสื่อตัวกลางอาจชี้นำให้เกิดความเข้าใจผิด ท่านจึงได้ออกมากล่าวขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วในฐานะชาวพุทธคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายจึงได้เข้ากราบนมัสการขอบพระคุณและขอขมาลาโทษต่อพระราชธรรมนิเทศหากได้กระทำผิดพลาดล่วงเกินทั้งกาย วาจาและใจแม้โดยไม่ได้ตั้งใจหรือมีเจตนาลบหลู่ดูหมิ่นท่านก็ตามแต่เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ในฐานะพุทธมามกะและเชื่อมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นในฐานะพุทธบริษัทสี่ที่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวสืบต่อไปค่ะ
ธรรมกายกับวัดสวนแก้ว ได้ทำบุญใหญ่กว่าครั้งไหนๆหมดเพราะการลดทิฏฐิ ลดมานะถือตัวถือตนอีโก้เนี่ยเราถือว่าเป็นกิเลสเป็นความทุกข์ นั้นการที่เราทำสองฝ่ายร่วมกันรีบขอโทษไวๆรีบให้อภัยเร็วๆมันเป็นเรื่องความสุขความชีวิต สุขอื่นจากการทำอะไรก็ไม่สุขใจเท่ากับว่า โล่งใจสบายใจ เพราะคนที่นับถือธรรมากับธรรมกายบางทีก็ไปอยู่ด้วยกันพวกนับถือธรรมกายก็อยู่ที่นี่ก็มี พวกที่นี่ไปธรรมกายก็มี เผื่อว่าในวันหน้าเขาบอกว่าเราอย่าเกลียดกันเต็มที่เผื่อไว้ดีกันบ้าง โอกาสข้างหน้า เราอย่ารักอะไรจนเต็มสุดหัวใจเผื่อวันไหนทะเลาะกันจะได้ เบาๆนะนั่นวันนี้ก็ต้องถือว่า เราได้ทำบุญใหญ่กันจริงๆและอย่างหนึ่ง การให้สัมภาษณ์เนี่ยมันไม่เหมือนกับเคลียร์คุยกันนี้ บางทีเราพลาดข่าวว่าแนะนำอย่างนี้เล่าเหตุการณ์มันมาต่อเนื่องกันมางี้ไอ้พูดคุยเนี่ยมันต้องอันดับแรกเจรจากันสันติวิธีอันดับแรก ไอ้เรื่องปิดล้อม ตัดเสบียงเนี่ยมันดันมาพาดหน้าเป๊ะ ไอ้ตัวต้นๆที่เคลียร์มาเป็นเรื่องไม่ใส่ มันก็เลยทำให้เราอาจจะหมางใจกันได้
เข้าใจว่าการสื่อนั้นอาจจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนไป ซึ่งวันนี้ท่านก็ได้ให้สติแล้วท่านก็ได้ให้ข้อคิดตรงนี้เหมือนกัน ดังนั้นการไปที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอคลองหลวงที่ผ่านมานั้นเป็นการไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันนะครับ ไม่ใช่เป็นการแจ้งความเพื่อร้องทุกข์หรือกล่าวโทษแต่อย่างใด เป็นการลงบันทึกเพื่อยืนยันว่าคำคำสัมภาษณ์ที่ปรากฏทางหน้าสื่อ ซึ่งเรายังไม่ได้มีโอกาสมากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ไม่เป็นจริงและคลาดเคลื่อน เพื่อป้องกันให้ชาวพุทธนั้นไม่เกิดความสับสนหรือว่าแตกแยก เพราะว่าผมเข้าใจดีเหลือเกินครับว่าการที่ครูบาอาจารย์ถูกกล่าวหาถูกว่าร้ายนั้นรู้สึกอย่างไร ผมก็ไม่อยากให้ชาวพุทธท่านอื่นๆที่มีครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือนั้นต้องมาประสบพบเจอกับความรู้สึกนี้ นี่คือจิตบริสุทธิ์และความตั้งใจจริงๆดังนั้นวันนี้มากราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านและในฐานะเราเป็นชาวพุทธแม้ว่าเราจะถูกจะผิดคงไม่ใช่เรื่องสำคัญเรื่องสำคัญคือพระสงฆ์ท่านเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยเป็นผู้ที่เราต้องเคารพสักการะเพราะท่านนั้นเป็นทักขิไณยบุคคลวันนี้ก็มากราบขอขมาท่านถ้าเกิดได้กระทำผิดพลาดล่วงเกินทางกายทางวาจาทางใจจะตั้งใจไม่ตั้งใจเจตนาไม่เจตนาบาปจะได้ไม่ติดตัวไปนะครับนี่คือสิ่งที่ตั้งใจคงเหนือคำว่าใครถูกใครผิดแต่มาในจุดที่เราทำหน้าที่ของชาวพุทธเพื่อความบริสุทธิ์ของตัวเราเองครับ
ทางด้านของคณะสงฆ์ในจังหวัดบุรีรัมย์ได้ร่วมกับจังหวัดบุรีรัมย์ประชุมขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะ สำหรับการจัดประชุมขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าระยะที่สามประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นการประชุมร่วมกันระหว่างคณะสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์โดยมีพระราชปริยัติกวีเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยรองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเลขานุการทุกระดับและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดบุรีรัมย์ณอาคารเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทั้งนี้ในการประชุมดังกล่าวมีการมอบโล่และเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูวัดที่มีผลงานดีเด่นและรางวัลชมเชยในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าหมู่บ้านกลัวบาปและวัดสะอาดปลอดอบายมุขให้เป็นที่ประจักษ์ในการประชุมคณะสงฆ์ดังกล่าวด้วยค่ะ คณะกรรมการส่งเสริมโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเชิงคุณภาพจากชมรมบ้านแสงสว่างครอบครัวอบอุ่นได้มอบเกียรติบัตรเพื่อประกาศเกียรติคุณให้กับโรงเรียนรักษาศีลห้าต้นแบบจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมา ณ หอประชุมโรงเรียนสนมวิทยาคาร จังหวัดสุรินทร์ คณะกรรมการส่งเสริมโครงการรักษาศีลห้าเชิงคุณภาพ จากชมรมบ้านแสงสว่างครอบครัวอบอุ่น มอบเกียรติบัตร ประกาศเกียรติคุณให้กับโรงเรียนรักษาศีลห้าต้นแบบ แก่โรงเรียนสนมวิทยาคาร ที่ได้ส่งเสริมให้นักเรียนรักษาศีลห้าและปฏิบัติตาม เจ็ด กิจวัตรความดีครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนโดยมีพระอาจารย์สรรเสริญชาโนทโย พระประจำชมรมบ้านแสงสว่าง เป็นผู้แทนมอบ โดยมีนายพันลบพัวพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสนมวิทยาคาร เป็นผู้รับมอบ และมีพระสมุสุพันธ์กตปุญโญ ประธานศูนย์ประสานงาน โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ประจำอำเภอ ร่วมรับมอบในครั้งนี้อีกด้วยทั้งนี้นับว่าเป็นโรงเรียนแห่งแรกของประเทศที่ทางชมรมบ้านแสงสว่าง มอบประกาศเกียรติคุณ ที่โรงเรียนได้ปฏิบัติตาม เจ็ด กิจวัตรความดีครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดประชุมสัมมนาพระสังฆาธิการระดับเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัดและผู้ที่เกี่ยวข้อง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ นายพนมสอนศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวว่าในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีมติให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดประชุมพระสังฆาธิการระดับเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัดและผู้ที่เกี่ยวข้อง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีกำหนดจัดประชุมในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้ ณ วัดไร่ขิง ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สืบเนื่องจากในปัจจุบันมีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทำให้คณะสงฆ์ไทยไม่สามารถที่จะก้าวทันต่อสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงได้ทันท่วงที ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างสังคมเมืองกับสังคมชนบท ขยายกว้างออกไปอย่างรวดเร็ว โดยที่การบริหารการคณะสงฆ์และการพระศาสนาในส่วนภูมิภาค มีขอบเขตกว้างขวาง มีความรับผิดชอบสูงครอบคลุมงานด้านการศาสนาทุกด้าน จึงต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีทำงานจากการคิดแยกส่วน มาเป็นระบบบูรณาการ จำเป็นอย่างยิ่งต้องจัดการประชุมร่วมกันของคณะสงฆ์ระดับเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด ในฐานะผู้สนองงานคณะสงฆ์ในส่วนกลาง และส่วนภูมิภาค เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถ ความเข้าใจในการบริหารกิจการคณะสงฆ์ด้านการปกครอง การเผยแผ่ การศาสนศึกษา การศึกษาสงเคราะห์ การสาธารณูปการ และการสาธารณสงเคราะห์ให้ดำเนินงานไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล อันจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่พระสังฆาธิการ ในการปกครองคณะสงฆ์และการพระศาสนา ได้พบปะแลกเปลี่ยนความคิด และรับทราบนโยบายในการบริหารการปกครอง การพัฒนาวัด งานด้านอื่นๆที่มีผลต่อกิจการคณะสงฆ์และการพระศาสนา ค่ะและปิดท้ายกันที่ภาพกิจกรรมของพี่น้องชาวพุทธในต่างประเทศ DMC News จะพาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมของวัดพระธรรมกายสกอตแลนด์และวัดพระธรรมกายอิตาลีติดตามได้ในช่วง World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายสกอตแลนด์ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น พิธีกรรมเริ่มด้วยทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์พร้อมกับประเทศไทยผ่านทางช่อง DMC จากนั้นประกอบพิธีทอดผ้าป่ากองทุนเครื่องนอน โดยมีสาธุชนอัญเชิญผ้าไตรเวียนประทักษิณรอบโบสถ์บันทึกภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า มีกัลยาณมิตรนิสารัตน์ซัตเทอร์แลนด์ และกัลยาณมิตรทอมมี่ซัตเทอร์แลนด์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาบาลีและภาษาไทยตามลำดับ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายผ้าไตรแด่คณะสงฆ์ ผู้แทนคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่าพร้อมทั้งประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายผ้าไตรแด่คณะสงฆ์ ผู้แทนคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า หลังจากนั้นได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรชดิดามิลิแกน และกัลยาณมิตรสันติกองโสเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย สาธุชนได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ สำหรับในภาคสายสาธุชนปฏิบัติธรรมร่วมกันเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ จากนั้นเป็นพิธีบวชอุบาสิกาแก้ว คณะสงฆ์มอบผ้าสบายแก้ว อุบาสิกาแก้วกล่าวคำอาราธนาอุโบสถศีล และกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันประกอบพิธีจุดโคมวิสาขประทีป โดยท่านประธานสงฆ์ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันวิสาขบูชา คณะสงฆ์ได้จุดประทีปเป็นปฐมฤกษ์ จากนั้นจึงส่งต่อมายังผู้แทนสาธุชน ทุกท่านร่วมกันจุดประทีปเวียนประทักษิณรอบโบสถ์ ต่อด้วยพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต มีกัลยาณมิตรจำเนียนทอมสันเป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต สาธุชนกรวดน้ำรับพรและบันทึกภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน ด้านวัดพระธรรมกายอิตาลีพุทธศาสนิกชนได้เดินทางมาร่วมประกอบพิธีกรรมงานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือนมิถุนายน พิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเริ่มพิธีกรรมในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ พร้อมกันในเวลาธรรมกายพร้อมกับประเทศไทยผ่านทางช่อง DMC จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลตามด้วยพิธีจุดโคมประทีปบูชาพระรัตนตรัยและมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรนิตยาเนตรสูง กัลยาณมิตรจารีวัดวานิช และกัลยาณมิตรสุนีศรีโพเป็นประธาน ทั้งนี้ภายในงานได้มีการจัดพิธีสหวาระเดือนเกิดประจำเดือนมิถุนายนให้กับนักสร้างบารมี จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าร่วมกัน ภาคสายเป็นพิธีทำบุญถวายกองทุนต่างๆ เริ่มโดยพิธีทอดพระป่าสามัคคี มีกัลยาณมิตรสุนีศรีโพ และกัลยาณมิตรธัญชนกสอนทรง เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย เด็กหญิงอาเซียวีอานี และกัลยาณมิตรมยุรีไม้จีน เป็นตัวแทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายกองทุนคิลานะเภสัช มีเด็กชายเบนจามินอาจารยางกูล ปิตาลูก้า และกัลยาณมิตรอเล็กโอริเวโร เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายกองทุนดอกไม้ ผู้แทนนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรลดาวันแจ่มจันทร์ และกัลยาณมิตรนินทัศวงศ์ พิธีนำกล่าวคำถวายกองทุนปัญญาบารมี ผู้แทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรสิริวรรณศรีแก้วตู้ และกัลยาณมิตรจันดาอรัญสอน พิธีกล่าวคำถวายกองทุนยานพาหนะ ผู้นำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรพรนิพาสุขภูล และกัลยาณมิตรสุดใจชัยจักร และพิธีกล่าวคำถวายกองทุนไทยธรรม สำหรับผู้แทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรทองคำภูมิไทยสงฆ์ และกัลยาณมิตรเข็มพรดวงจันทร์ ยังความปลาบปลื้มปิติในบุญให้กับทุกท่านที่เดินทางมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่านด้วยนะคะมาถึงข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจในช่วงนี้กันบ้างค่ะ ขอเชิญสาธุชนที่ต้องการเรียนรู้ธรรมชาติของโลกและชีวิตอย่างลึกซึ้งตามความเป็นจริงด้วยการสมัครเรียนพระอภิธรรมศึกษาเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้สมัครได้ทุกวันอาทิตย์ที่เสา โอ ยี่สิบเจ็ด สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก แปด สาม เจ็ด สอง และ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง สอง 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 หก ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านร่วมสร้างมหาทานบารมีกับพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างโรงครัวมหาทานในวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปณศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราเขตสายไหมซอยจตุโชติ สิบสี่ แขวงอเงินเขตสายไหมกรุงเทพมหานครสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด ห้า ค่ะและทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสารที่ DMC News นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะคะดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าวทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ตั้งแต่เข้าวัดมาเนี่ยยี่สิบสี่ปี ไม่เคย เห็นพฤติกรรมของหลวงพ่อ ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องมีแต่สอนลูกๆให้ทำดี ทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิอย่างเดียว ปัจจัยที่ลูกทุกคนหรือ ทุกๆคนที่นำมาถวายไม่เคยกำหนดว่าต้องเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้น ใครถวายสิบบาทร้อยบาทห้าบาทเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้แล้วแต่ นะคะดิฉันได้เข้ามายี่สิบสี่ปี ก็จากคนที่ ค่อนข้างเกเรนะคะก็หันมาปฏิบัติธรรมทำความดี จนทั้งทุกวันนี้ก็มีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็คิดว่าสังคมเนี่ยคนภายนอกอ่ะควรที่จะให้ความยุติธรรมไม่ใช่เฉพาะหลวงพ่อธรรมชโยองค์เดียวเท่านั้น ทุกวัด พุทธศาสนาของเรา เงินที่ญาติโยมมาถวายเนี่ยเป็นภารกิจของพุทธศาสนิกชนที่ต้อง ทำนุบำรุงพุทธศาสนาแต่บังเอิญของเราเนี่ยมีกลุ่มชนเราเยอะ อยากเชิญชวนนะคะใครอยู่ข้างนอกอ่ะที่ไม่เข้าใจวัดเราอ่ะเข้ามาพิสูจน์ แล้วคุณจะรู้ความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้างนอกเอาไปโจษจันกันไม่เป็นความจริงเลยสักนิด ดิฉันนะคะเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของหลวงพ่อธรรมชโยอย่างยิ่ง
ให้เจ้ามั่นใจ